รถสภาพไปสวยกว้างขวางนั่งสบาย เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวสุดๆเลยค่ะ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT เกียร์ออโต้ปี 2016 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นค่ะ แม็กลายสวยค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้าคู่หน้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า push start แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล navigator กล้องส่องถอยก็มีค่ะ ภายในกว้างนั่งสบายได้เบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตมีแอร์ตอนบนเย็นทั่วถึงค่ะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 13,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 26,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ มีทีวี แอร์ตอนบนค่ะ กว้างสุดๆเลยค่ะ เรื่องความกว้างไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ได้เบาะ 3 แถวเบาะหลังพับได้สะดวกสบายในการขนของมากๆเลยค่ะ มีเอกสารยืนยัน Inspection การันตี ตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อย ประวัติรถคันนี้เกรด A ให้ไปเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID เมสไซนำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ